สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อัจฉริยะลากไส้2ซุปตาชายหญิงเปิดเว็บพนันใหญ่เงินหมุน 5,000 ล้านคำใบ้ชัด อัจฉริยะยื่นหลักฐานให้ตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีกับดาราซุปตาชื่อดังที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 11 พฤษภาคมที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมืองทองธานีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมอบเอกสารพยานหลักฐานให้กับพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผบช.สอท.พลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผบช.สอท.สืบสวนสอบสวนจับกุมดาราดังและไฮโซสาวเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นายอัจฉริยะกล่าวว่าดาราสองคนเป็นดาราชายชื่ออักษรย่อพอพานอายุประมาณ 40 ปีส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่นอายุประมาณ 20 ปีทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ขณะนี้โดยได้ร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นผมสั้นมีชื่อเล่นเป็นชื่อขนมรายหนึ่งอายุประมาณ 20 ปีร่วมหุ้นกันเปิดเว็บพนันออนไลน์ซึ่งปัจจุบันมีประมาณ 70 เว็บไซต์รับแทงพนันทุกประเภทโดยเปิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบันโดยการส่งมอบหลักฐานดาราและไฮโซพัวพันเว็บพนันออนไลน์ครั้งนี้เนื่องจากมีผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้ตนจึงส่งมอบให้กับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรับไปสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลจับกุมตัวมาดำเนินคดีเนื่องจากดาราและไฮโซเปิดเว็บพนันออนไลน์มอมเมาประชาชนและเป็นกลุ่มเครือข่ายพนันออนไลน์ที่ไม่เคยปรากฏเป็นข่าวมาก่อนซึ่งในอดีตทั้งดาราและไฮโซยังไม่มีฐานะร่ำรวยมากแต่หลังจากทำธุรกิจเปิดเว็บพนันกลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตาด้านพลตำรวจตรีวิวัฒน์กล่าวว่าหลังรับมอบข้อมูลหลักฐานจากนายอัจฉริยะต้องขอดูเอกสารพยานหลักฐานที่นำมายื่นก่อนหลังจากนั้นจะสั่งตั้งคณะกรรมการทำงานขึ้นมาสืบสวนสอบสวนพร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ